ครับอันนี้เป็นมันเกล็ดมังกรจัมโบ้นะครับ
โอ้โห
ดูขนาด ดูขนาดดูขนาดแล้วยาวกว่าเด็กอยู่ชั้นชั้นอะไรครับน้องน้องเต้ชั้นอะไร
โอ้โห
ชั้นอะไรครับ
บหนึ่ง
ชั้นปหนึ่งนะครับ ใหญ่กว่า <laughs> ยาวกว่าเด็กชั้นปหนึ่งอีกครับ น้องเต้นะครับ เจ้าของสวนนะครับเจ้าของสวนมันเกล็ดมังกรนะครับ ล่าเริงครับเพราะว่าเขาเห็นมันแล้วใหญ่ไหมครับ น้องเต้ใหญ่ไหม มันใหญ่ไหมมันใหญ่ไหม เอา เป็นเป็นบ้าไปแล้วครับ นี่ครับเป็นมันเกล็ดมังกรครับความยาวเอาน้องเต้เอาแขนมาใส่สิ น้องเต้เอาแขนมาใส่ อันนี้คือ อันนี้คือปลายนะครับ ดูครับเอาแขนนี้ออกเอาแขนเดียวแขนเดียว ยาวครับยาวกว่าแขนครับแขนก็ประมาณนี้ แต่ยาวไปนู่นฮะอ่ะ
แขน
ไม่เป็นไรอ่ะน้องเต้ถอย ถอยเร็ว ฝั่งนี้ก็ยาวประมาณยาวกว่าแขนอีกครับ ยาวประมาณ
ข้อแขนครับ
ข้อแขนครับ ก็ยาวกว่าแขนเหมือนเดิม
ยาว
<laughs> เอ้า ตอนนี้วันนี้วันที่สิบ
มันเกิดอะไรอีก
สิบสามนะครับ
อีกแค่มึงวะ
วันเกิดของเขาคือ
วันนี้สิบสาม
ยี่สิบพฤษภา
สิบสามพฤษภานะครับ สิบสามพฤษภาก็ ปลูกวันที่เก้านะครับ
ฮะบักนี้
เก้าพฤศจิกา
ตันนี่
จุดมังกรจัมโบ้ครับต้นก็สูง อันนี้อันนี้มือกล้องฮะ <laughs> มือกล้องอีกคนหนึ่งน้องฟุกกี้ครับอ่า ก็มาช่วยกันขุดนะครับ ปลูกวันที่ เก้า
ไม่
เก้าพฤศจิกา
ไม่ กูก็เสียวะ
เก้าพฤศจิกา เก้าธันวาเก้ามกรากุมภามีนาเมษา พฤษภาหกเดือน หกเดือนกับ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามหกเดือนกับสี่วันนะครับ หกเดือนกับสี่วันยาวขนาดนี้แหละ เรามีท่อนพันธุ์นะครับ
เฮียกู
อยากได้ท่อนพันธุ์ก็ เดี๋ยวติดตาม ดูนะครับ
ตอนต่อไป
ตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ ความสูงก็ พอได้นะครับ เดือนนี้ครับประมาณปลายเดือนจะตัดแล้วฮะ จะตัดท่อนพันธุ์แล้ว แล้วก็ขยาย
ไปดูหอดอะ
สูงฮะสูงท่วมหัวเลย
ท่วมหัวเลย
สูงท่วมหัวเลยนะครับ
สูงกว่า
หญ้าก็เยอะนะฮะ
สูงกว่าจะเลยครับ
หญ้านี่เอารุ่นมาแล้ว อันนี้ข้างๆ
ว้ายพวกทำไมเอาลงไม่ลง ให้ไปเอาเกิดทำไม
สูงครับ
อะไรก็
อ่ะ พอแล้วครับอ่ะ bye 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 น้องเต้ bye bye ครับ bye bye ลูกเสือทำไงลูกเสือลูกเสือทำไงก่อน วันทยาหัตถ์นะครับเอาลูกเสือเร็ว ลูกเสือกี่นิ้ว ปั๊บโอเค